ทเรียน และเมื่อสักครู่ท่านประธานได้บอกแล้วนะครับ ปีที่แล้วจำนวนราย 280 รายนะครับ วันนี้เนี่ยเราพร้อมที่จะมาพบกับตัวแทนภาคเพชรบุรี A ในหัวข้อ100 ราย forever ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณมัทนากลิ่นสักโกครับ
รักคนที่ผมชอบแล้วรักเธอมากมายมันเลยจำเป็นต้องบอกคำนี้ ให้รู้ไป love love you baby.
ค่ะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ได้มอบโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะให้มัดได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทุกๆท่านในวันนี้นะคะขอดูมือลูกค้าเก่าก่อนได้ไหมคะ โอเคนอกนั้นเป็นลูกค้าใหม่เราพบกันครั้งแรกนะคะงั้นขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงมัทนากลิ่นสักโกนะคะให้เรียกเล่นๆว่ามัดนะคะวันนี้จะค่อนข้างลำบากใจนิดนึงเนื่องจากวิทยากรไม่ได้มาจากกรุงเทพนะคะมัดมาจากเพชรบุรีนะคะเป็นคนจังหวัดเพชรบุรีโดยกำเนิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องใหญ่ที่สุดเวลาพูดวิชาการก็คือ มันไม่สามารถพูดสำเนียงกรุงเทพได้ค่ะ จะเป็นคนที่พูดเหน่อมากนะคะแล้วก็พูดเร็วมากด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้ามัดพูดวันนี้อย่าคิดว่าเป็นการให้วิชาการนะคะให้คิดว่าเป็นการที่เรามาพูดคุยกันเพราะฉะนั้นช่วงไหนที่มัดเร็วมากเหน่อมากให้ยกมือถามได้ตลอดเวลานะคะโอเคสงสัยตรงไหนฟังไม่ทันตรงไหนก็ให้ถามนะคะ ก่อนเข้าสู่อาชีพนี้นะคะก็มัดจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีแล้วก็เดินเข้าสู่อาชีพตัวแทนประกันชีวิตทันที หลายๆท่านที่ฟังอ่ะก็จะรู้สึกว่าวันนี้แสดงว่าต้องมีทัศนคติที่ดีมากกับการประกันชีวิตในห้องนี้มีใครไหมคะที่เป็นนักศึกษาจบใหม่เรียนจบปุ๊บเข้าทำงานที่นี่เลย ไม่มีนะคะโอเคที่เข้ามาทำงานที่นี่ต้องบอกว่าจริงๆตัวเองไม่ได้เป็นคนที่ทัศนคติดีมากกับคำว่าประกันชีวิตค่อนข้างติดลบด้วยซ้ำเพราะคุณแม่เนี่ยเป็นตัวแทนประกันชีวิตมาตอนที่มัดอายุ11ขวบ คุณแม่ค่อนข้างเป็นคนจริงจังกับงานเพราะฉะนั้นทันทีที่เริ่มงานที่นี่เนี่ยคุณแม่จะออกจากบ้านแต่เช้าตั้งแต่ลูกยังไม่ตื่นแล้วก็จะกลับเข้าบ้านตอนที่ลูกหลับไปแล้วกลายเป็นว่าครอบครัวหนึ่งเนี่ยคุณแม่เริ่มหายออกไป เราก็ไม่รู้อะค่ะว่าคุณแม่ออกไปทำอะไรแต่รู้ว่าเพราะ AIA นี่แหละที่ทำให้คุณแม่หายออกไปนะคะ วันเวลาผ่านไปเป็นอย่างนี้เรื่อยๆคุณพ่อก็เป็นคนหนึ่งที่ทนไม่ได้ก็เลยถามคุณแม่ว่าวันนี้ถ้าให้เลือก AIA กับครอบครัวคุณแม่จะเลือกอะไร ที่คุณพ่อกล้าถามคำนี้เพราะทุกครั้งที่คุณแม่ตัดสินใจทำอะไรเนี่ยแล้วคุณพ่อไม่เห็นด้วยถ้าคุณพ่อเอาครอบครัวขึ้นมาอ้างเนี่ยทุกครั้งคุณแม่จะเลือกครอบครัวเสมอแต่เขาบอกว่าอาชีพ AIA เป็นอาชีพมหัศจรรย์ถูกไหมคะ ก็เลยมีหนึ่งคำพูดมหัศจรรย์คุณแม่บอกว่าเลือก AIA คุณพ่อเลยบอกว่าได้ถ้าเลือก AIA นะไปเซ็นใบหย่าให้ด้วยหนึ่งคำพูดมหัศจรรย์ที่ออกจากปากคุณแม่ก็คือแล้วเราจะไปเจอกันที่อำเภอกี่โมงนะคะ จากวันนั้นเป็นต้นมานะคะมัดไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่ในตอนนั้นในวัยเด็กโทษเรื่องเดียวคือโทษ AIA ว่าเป็นเพราะ AIA นี่แหละทำให้หนึ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตนะคะก็คืออยู่ดีๆก็ใช้คนละนามสกุลกับคุณแม่ จากวันนั้นเป็นต้นมาทุกครั้งที่พบกันคุณแม่จะพูดเสมอว่าวันนี้แม่ไม่รู้ว่าลูกเข้าใจไหมว่าสิ่งที่แม่ทำคืออะไรแต่แม่เชื่อว่าสิ่งที่แม่เลือกมันดีที่สุดสำหรับลูกมันจะทำให้ลูกของแม่อยู่ได้และอยู่ได้อย่างดีเท่าที่แม่คนนี้จะให้ได้นะคะ วันเวลาผ่านไปคุณแม่เริ่มพิสูจน์คำพูดให้เห็นด้วยการกระทำคุณแม่จะไม่ค่อยเป็นคนที่พูดเยอะแต่จะทำให้เห็นด้วยการกระทำการกระทำของคุณแม่ก็คือวันเวลาผ่านไปคุณแม่กลายเป็นผู้หญิงที่เก่งขึ้นมั่นใจขึ้นสวยขึ้นนะคะถ้ามัดพูดก็เหมือนกับเป็นการที่เข้าข้างคุณแม่ถูกไหมแต่คนที่ยืนยันคำพูดนี้ได้ดีที่สุดก็คือคุณพ่อนะคะวันหนึ่งคุณพ่อเดินกลับมาแล้วก็บอกว่ากลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมดีไหมนะคะเพราะกลัวว่าลูกจะเป็นเด็กมีปัญหานะคะคุณแม่ก็บอกว่าได้ยังไงครอบครัวก็เป็นเรื่องสำคัญอีกหนึ่งคำพูดคุณพ่อบอกว่างั้นเราไปจดทะเบียนสมรสเหมือนเดิมดีไหมนะคะ คุณแม่ก็บอกว่าก็ได้นะแต่ว่าคิดได้ว่า กลัวค่าคอมมิชชั่นนะคะตอนนั้นเริ่มทำงานก็เป็นล้านนะกลัวว่าจะตกเป็นสินสมรสก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะยังไงยังไงเนี่ยอยู่กันครอบครัวอบอุ่นไม่ใช่เพราะทะเบียนสมรสใบเดียวนะคะจากวันนั้นเป็นต้นมา ครอบครัวก็กลับมาอบอุ่นต้องบอกว่ายิ่งกว่าเดิมนะคะก่อนที่คุณแม่จะเข้าสู่อาชีพนี้เนี่ยคุณพ่อจะเป็นช้างเท้าหน้าตลอดก็คือคุณพ่อบอกอะไรคุณแม่ก็จะว่าตามกันนะคะแต่หลังจากที่คุณแม่ก้าวเข้าสู่ AIA อย่างที่บัดบอกคุณแม่มั่นใจขึ้นเพราะฉะนั้นทันทีที่ก้าวเข้าสู่ AIA คุณแม่บอกว่าไม่มีตัวแทนคุณพ่อก็จะรีบพาไปรีคูดสอบเองด้วยนะคะด้วยความที่อยากเอาใจคุณแม่คุณแม่บอกว่าไม่มีลูกค้าคุณพ่อก็จะพาไปขายญาติเพื่อนพี่น้องทั้งหมดเลยนะคะ กลายเป็นว่าวันนี้อำนาจได้ถูกเปลี่ยนมือเรียบร้อยนะคะก็คือคุณแม่ใหญ่กว่าอย่างแน่นอนนะคะจากวันนั้นเป็นต้นมาความรู้สึกเริ่มดีกับ AIA มากขึ้นเพราะทุกครั้งที่มีรถคันใหม่เข้ามาคุณแม่จะบอกว่ารถคันนี้ AIA ให้นะลูกทุกครั้งที่ปลูกบ้านหลังใหม่คุณแม่จะบอกว่าบ้านหลังนี้ AIA ให้เริ่มรู้สึกดีกับคำว่าประกันชีวิต AIA มากขึ้นแต่ความรู้สึกดีนั้นไม่เคยรู้สึกดีถึงขนาดว่าวันหนึ่ง